Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามผลการซ้อมวันแรกนะครับในศึก MotoGP โมโตทู และก็ โมโตทรี ซึ่งเป็นสนามรองสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ครับ ไปกันที่เซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับที่ประเทศมาเลเซีย กับการแข่งขันในรายการ Malsysian Grand Prix ครับ ทุกท่านอยู่กับผมเก๋าเกียรติภพพงศ์ครับ ไปดูกันครับว่าสถานการณ์ในวันแรกของแต่ละรุ่นเป็นอย่างไรครับ เพราะว่าสนามนี้นั้นมีความสำคัญอย่างมากในแง่ของการตัดสินแชมป์โดยเฉพาะในรุ่น MotoGP ครับ เพราะว่ารุ่นอื่นๆทั้ง โมโต ทู โมโต ทรี แล้วก็ในส่วนของ สอง รุ่นเล็กครับก็ตัดสินกันไปเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็เป็นรายละเอียดสนามครับในเบื้องต้น เซปังเซอร์กิตครับ ห้าจุดห้าสี่สาม กิโลเมตร ก็ Best Race Lap เนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปในปีที่แล้วนะครับ ในขณะที่ top speed ทำไว้โดยอันเดีย อีอาโนเน่ในปี สองพันสิบห้า ครับ สามร้อยสามสิบเก้าจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง อเล็กมาเกสทำ Best Race Lap ไว้ครับ นาที ห้าสิบแปดจุดเก้าเจ็ดเก้า ในขณะที่ All Time Lap Record เป็นของฟรานเชสโก บัญญาย่าครับ นาที ห้าสิบเจ็ดจุดสี่เก้าหนึ่ง นี่คือรายละเอียดสนามครับคุณผู้ชม ห้าโค้งซ้าย สิบ โค้งขวา เป็นสนามที่มีช่วงของทางตรงค่อนข้างเยอะครับ ใช้พละกำลังของเครื่องยนต์สูงมาก นี่ครับ จุดที่เป็นโค้งซ้าย แล้วก็นี่คือจุดที่เป็นโค้งขวาครับ เยอะจริงๆ sector หนึ่งครับ ผ่าน finish line มาครับ ไปออกที่ขาออกโค้งสามครับ จากนั้นก็จะพุ่งไปนี่ครับ ไปหาโค้งสี่ แล้วก็ตัด sector สองครับในบริเวณขาออกโค้งหก sector ที่สามอยู่บริเวณตรงนี้แหละครับ โค้งขวาต่อเนื่องครับ เจ็ดต่อแปด แล้วก็มาที่ เก้า แล้วก็ไปตัดในขาออกของโค้ง สิบสอง เข้าโค้ง สิบสาม ครับ และนี่คือ sector สุดท้ายที่วัดกันด้วยพละกำลังทางตรงอย่างแท้จริงครับ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า ก่อนเข้าเส้นชัย จุดที่เบรกหนักครับ โค้งหนึ่ง โค้งสี่ แล้วก็โค้ง สิบห้า ครับ จุดนี้แซงกันได้หมดแล้วครับ แล้วก็อีกจุดที่มักจะใช้แซงกันก็คือบริเวณโค้งเก้า ยางใช้หนักสุดก็ตรงนี้เลยครับ โค้งสุดท้ายซึ่งเป็นโค้ง สิบห้า ครับ โค้งยูเทิร์นซ้าย การซ้อมในวันแรกครับ ก็จะไปเน้นกันที่รอบ พี อาร์ หรือว่ารอบ Practice นะครับ เพราะว่าเป็นรอบที่จะใช้แบ่งกลุ่มในการ Qualify คิว หนึ่ง คิว สอง ครับ ยางหน้า Soft Medium Hard ครับ ยางหลังเป็น Medium Hard นี่ครับ นี่คือยางฝนครับคุณผู้ชม ให้ Soft Medium มา ออกมาแป๊บเดียวครับ แบรดบินเดอร์ล้มไป sector สองครับ แบรด สนามนี้นักแข่งล้มกันบ่อยครับ อากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว อาเลชล้มไปที่บริเวณโค้งเก้าครับ อาเลช เอสปาการโร ออกมาแป๊บเดียวล้มไปสองคันแล้วครับ ในสนามนี้มีการอัปเดตหลายอย่างเลยครับ โดยเฉพาะตัวของ Yamaha ครับ ทั้งฟาบิโอ ควาตาราโร และก็อเล็กซ์ริน ได้เครื่องยนต์ใหม่มาครับ ยังไม่ยืนยันว่าเป็น วี โฟร์ แต่ตัวของวาตาโรเองก็บอกว่ามีพละกำลังที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนครับ นี่ครับ ฟาบิโอ วาตาโร เวลาดีต่อเนื่องนะครับ ก็เกาะอยู่ใน top สิบ ได้ตลอดเวลา ส่วนนี้คือมาร์ค มาเกส ผิดหวังมาจากประเทศไทยแล้วครับ ไปพลาดล้มมา เจ้าตัวยังเสียดายไม่หาย แต่เวลาในการซ้อมยังไม่ค่อยดีครับ ส่วนคนนี้คือจ่าฝูงบนตารางแชมเปี้ยนชิพ ฮอเก้มาตินครับ นำเปโก้บันยาย่าอยู่ สิบเจ็ด คะแนน โอกาสที่จะเป็นแชมป์โลกสูงมากครับ และนี่คือ match point แรกของเขากับการแข่งขันที่มาเลเซีย บันยาย่าครับ มานิ่งๆเงียบๆ ในขณะที่อเลช เอสปาการโรครับ ล้มสองครั้งสองคาที่บริเวณโค้งเก้าครับ ซ้ำโค้งเดิมอีกแล้ว จังหวะของมาร์คมาเกส มาร์คมาเกสทำงานส่วนใหญ่นะครับ ก็อยู่กับการที่วิ่งหา race pace ครับ เพราะว่าเวลาต่อรอบนั้นสู้รถ จี พี ยี่สิบสาม ลำบากมาก ที่โค้ง สิบห้า ตัวของมาโกเบเซคีล้มไป นี่ก็เป็นภาพ replay ที่เปิดออกมาให้ดูนะครับ เปโก้บัญญาย่าขึ้นมาเป็นผู้นำครับ เวลาดีครับเปโก้ค่อยๆกดมาครับนาที ห้าสิบแปดจุดสองแปด และฮอเก้มาตินครับนาที ห้าสิบเจ็ดจุดแปด เร็วสุดๆครับ วัดกันไปมาครับ ส่วนฟาบิโอ กวาตาโรก็เกาะอยู่ใน top five ได้อย่างต่อเนื่องครับ ถือว่ามาดีเลยทีเดียวในสนามที่ใช้พละกำลังสูงๆแบบนี้ และยามาฮ่ามาป้วนเปี้ยนอยู่ใน top ห้า top สิบ ได้ ส่งสัญญาณที่ดีครับ มีชื่อของอเล็กซ์รินอยู่ใน top สิบ ด้วย มาตินเร็วขึ้นอีกครับ นาที ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสองเก้า เปโก้มานาย่าออกไปในช่วง run ท้ายครับ ห้าสิบเจ็ดจุดหกเจ็ดเก้า ไต่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง ในขณะที่มาตินครับเดี๋ยวดูว่าจะไล่ทันไหม แล้วมันล้มครับโอ้โหพลาดไปครับมาตินที่โค้งหนึ่ง จังหวะกริปที่ล้อหน้าไม่จับ กล้องตัดมาที่เจโนบอซอยอะ ทีมบอสของพรามักเรซิ่งนี่ครับมาติน พลาดไปง่ายๆครับในช่วงท้ายอเล็กมาเกสครับในพื้นที่เสี่ยงไต่ขึ้นมา เกาะกลุ่มได้แล้วครับ ขยับขึ้นมามีพื้นที่ใน คิว สอง ได้สำหรับอเล็กมาเกสขึ้นมาอยู่อันดับสี่ ส่วนมาร์คมาเกส ต้องลุ้นรอบสุดท้ายครับ นี่ครับยังไม่มีพื้นที่เช่นเดียวกับโมริเวียเลส แฟรงกี้คาเชดี้ลุ้นครับลุ้นมาร์ค เช่นเดียวกับฟาบิโอกาตาโร่ที่เกือบจะหลุดออกจาก top สิบครับคุณผู้ชมในช่วงท้ายลุ้นกันมันเลยทีเดียว กวาตาโร่ขึ้นไปอันดับหกครับเปโดรคอสตาขึ้นมาสิบมาร์คมาเกสขึ้นมาเก้าแต่ยังมีเหนือกว่านั้นครับรอบสุดท้าย ก็กลายเป็นคนนี้แหละครับเร็วที่สุดก็คือ ฟรานเชสโกบันยาย่าครับในรอบสุดท้ายครับแฟรงกี้มอร์บิเดลลี่นั้นเบียดให้ตัวของเปโดรคอสตาหลุดออกจาก top สิบ มาร์คมาเกสตกไปอยู่ในอันดับที่สิบ ผ่านเข้าสู่ คิว สอง ได้อย่างเฉียดฉิวครับ นี่เป็นจังหวะซ้อมสตาร์ทครับ เปกโก้ล้อฟรีทิ้งอีกแล้ว นี่ครับมาสรุปผลการซ้อมหน่อยนี่คือสิบคนที่จะผ่านเข้าสู่ คิว สอง แบบอัตโนมัติของ Malsysian Grand Prix ในรุ่น MotoGP ครับฟรานเชสโกบันยาย่าเป็นอันดับหนึ่งครับอันดับที่สองก็คือฮอเก้มาติน บันยาย่าเร็วกว่ามาตินแค่เพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ วินาทีในขณะที่เอเนวาซินี่ครับผู้ชนะในปีที่แล้ว จบวันแรกในอันดับที่สามครับตามอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง อันดับที่สี่เป็นโอลิเวียเลสครับมาได้ในรอบสุดท้ายเลยอันดับที่ห้าอเล็กมาเกส อันดับที่หกฟาบิโอกาตราโรครับดูดีเลยทีเดียวกับเครื่องยนต์ใหม่ครับอันดับที่เจ็ดฟรังโกมอร์เบลลี่แปดเป็นอเล็กซ์รินครับเป็นครั้งแรกที่ยามาฮ่าผ่านเข้าสู่ คิว สอง ทั้งสองคันในฤดูกาลนี้อันดับที่เก้าแจ็คมิลเลอร์ครับและอันดับสิบก็คือมาร์คมาเกสรอดมาอย่างเฉียดฉิว ส่วนคนที่ต้องเหนื่อยในรอบ คิว หนึ่ง ครับก็มีเปโดรคอสตาครับโดนเขี่ยทิ้งในรอบท้ายเลย สิบสอง ก็เป็นเบเซกี้สิบสามซาโก้ครับ สิบสี่แบรดบินเดอร์สิบห้าก็เป็นทางด้านของทาคากินากากามิครับสิบหกราอูเฟนันเดส สิบเจ็ดอเลสเอสปาการโรครับสิบแปดเป็นลูก้ามารินีสิบเก้าออกุสโตเฟรนเดสนะครับแล้วก็มาต่อในกลุ่มหลังๆครับมีโจอันเมียยี่สิบอันเดรียอิอาโนเน่ครับ อยู่ในอันดับที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสองเป็นลอเรนโซซัมบาโดรีครับ อิอาโนเน่เนี่ยลงบิดแทนฟาบิโอดิจิอานันโตนิโอนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าดิกเจียเนี่ยไปผ่าตัดหัวไหล่ซ้ายนะครับแล้วก็วาเลนติโนรอสซี่ก็โทรหาอันเดียอิอาโนเน่บอกว่าช่วยมาขี่ให้เฮียหน่อย มาดูตัวเลือกยางสำหรับนักแข่งที่ใช้วิ่งกันหน่อยครับ นี่ก็เป็นการวิ่งในรายละเอียดของเปโก้ บันยาย่าครับ run หนึ่ง soft medium run สอง soft medium ครับยางเซตเดิมครับ run สามใส่ medium ใหม่มาที่ล้อหน้าครับแล้วก็ใช้ medium หลังเก่ามา น่าจะลองเซตนี้ดูแล้วครับว่ายาง medium นั้นสามารถทำงานกับการแข่งขันแบบ full race ได้หรือไม่ ส่วนในช่วงที่ time flying lap หรือว่า time attack ครับก็ใส่ soft medium แล้วก็ soft medium สำหรับเปโก้บันยายา ในขณะที่ฮอเอมาตินครับ soft medium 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 soft medium ใหม่นะครับแล้วก็วิ่งไปแค่สี่ run นะครับแล้วก็ run สุดท้ายก็คือ soft medium ก่อนจะล้มไป จบอันดับสองครับ อันดับที่สามบาซินีนี่ soft medium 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 แล้วก็ soft medium ครับ แล้วก็ soft medium เช่นเดียวกัน วิ่งแค่เพียงสี่ run มาริเบียเลสครับ soft medium สาม run แรก แล้วก็โอ้โห soft medium ยาวๆครับทั้งห้า run เลย นี่คือรายละเอียดใน best sector ครับ sector หนึ่งเป็นของฮอเอมาตินครับ sector ที่สองก็มาติน sector สามเป็นของบัสตินีนี่ครับ คือถ้ามาย้อนดูเนี่ย sector ที่หนึ่งนะครับก็จะมีมาตินบัญญายาอคอสตานะครับสองมาตินบัสตินีนี่บัญญายา sector ที่สามตรงนี้ครับ ก็เป็นทางด้านบัสตินีนี่บัญญายากับอเล็กมาเกสครับ แล้วก็ sector สุดท้ายครับฟรานเชสโกบัญญายาเร็วที่สุดนะครับตามด้วยบาสตินีแล้วก็ฮอกเก้มาติน ดูเหมือนจะเป็นการไล่บี้กันอย่างดุเดือดของรถแข่ง จี พี ยี่สิบสี่ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าในการ qualify จะออกมาอย่างไรและในการแข่งขันทั้ง sprint และก็ main Grand Prix นั้นจะออกมาเข้มข้นแค่ไหน นี่ครับพอรวมกันแล้วครับ จี พี ยี่สิบสี่ ครองไปทั้งสนามครับ Ideal Lap Time ที่มารวมกันก็คือนาที ห้าสิบเจ็ดจุดหกเจ็ดเก้า เร็วกว่าเวลาของฟรานเชสโก บานยาที่ทำได้อยู่ ศูนย์จุดสองศูนย์สอง ครับ นี่ครับบัญญายา จบด้วยการเป็นอันดับหนึ่งครับและไปต่อกันในรุ่น โมโต ทู ครับ โมโต ทู สนามนี้ก้องสมเกียรติจันทราก็เดินทางไปแข่งขันอย่างต่อเนื่องครับรถแข่งยังคงติดตั้งเบรกหลังไว้ที่แฮนด์ฝั่งซ้ายเหมือนเดิม ก็ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับสำหรับกล้อง นี่ครับจังหวะออกมาวิ่งตรงนี้ ช่วงเช้าเนี่ยมันมีฝนมาตกในช่วงแบบในรุ่นโมโตทรีนะครับแล้วก็ช่วงเช้าก็ซ้อมได้หลังผ่านครึ่งทางแล้วเข้าสู่ช่วงบ่ายครับ ลงมาซ้อมก้องสมเกียรติ run ท้ายๆนะครับนี่จังหวะล้มของเจคดิกสัน เจคดิกสันล้มน่ากลัวมากคุณผู้ชม high side ครับที่โค้งสิบห้าครับจังหวะเปิดคันเร่งจะออกจากโค้งแล้วรถดีดครับ เข่าลงกระแทกทั้งสองข้างเลย ต้องถูกนำตัวส่งไปที่ Medical Center ครับ นี่ครับจังหวะลงของเจค โอ้โห น่าเป็นห่วงเลยครับ จังหวะนี้ ล้มกันเยอะมากครับโมโตทู สภาพอากาศร้อนจังหวะเปิดคันเร่งแต่ละจุดของนักแข่งเนี่ยก็เป็นไปได้อย่างลำบาก และอีกจุดหนึ่งนี่ครับ จังหวะของอายุมุซาซากิครับคุณผู้ชมเปิดคันเร่งแล้ว high side ลอยสูงมาก รถน่าจะดีขึ้นไปสักสามเมตรได้ครับ พอจังหวะของอายุมุซาซากิแล้วครับก็เลยทำให้มีธงแดงในช่วงเวลาที่เหลืออยู่สองนาทีกับอีกเก้าวินาที นี่ครับโดนรถเหวี่ยงขึ้นไปสูงมาก น่ากลัวมากครับจังหวะนี้ที่โค้งสองก็เลยทำให้เกิดธงแดงครับ คือหลังจากนั้นเนี่ยถึงแม้ว่านักแข่งจะพยายามเอารถกลับเข้าไปเพื่อที่จะ ออกมาซ้อมต่อนะครับแต่มันเหลือเวลานิดเดียวครับก็บทสรุปแล้วครับก้องสมเกียรตินะครับจบอันดับที่ยี่สิบเอ็ด ในยี่สิบสองครับคุณผู้ชม ในขณะที่ ตัวของ มาริโออาจี้นั้นผลงานดีกว่าก้องในวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสถานการณ์ต่างๆจะเป็นอย่างไรสำหรับนักแข่งที่แข่งกันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับอันดับที่เราให้เห็นกันก็มีแค่ก้องสมเกียรติครับที่ขยับลงมาเพราะว่ามีซอนต้าฟานิกูเบิร์กนั้นมาเร็วช่วงท้าย ส่วนคนที่เร็วที่สุดก็คือมาเนลกอนซาเลสนะครับฟิลิปซาลัชเดนิซอนจูนั่นคือ top three นะครับ เจคดิกสันล้มไปก็อยู่อันดับสี่ ไอโอคูล่านะครับช่วงแรกเนี่ยวิ่งไม่ได้เลยนะครับกลับไปแก้ปัญหากับตัวรถแล้วออกมาวิ่งครับอยู่ในอันดับห้าก้องสมเกียรติจบยี่สิบสองครับกับวันแรกพรุ่งนี้ยังลุ้นกันต่อในรอบ practice สอง ส่วนผลการซ้อมในรุ่น โมโต ทรี ครับก็เป็นคนนี้แหละครับแชมป์โลก ดาวิดอลอนโซครับ อันดับที่สองอาเดียนเฟรนเดสอันดับที่สามก็คือไทโยฟูรุซาโตะ สนามนี้เนี่ยรถแข่ง Honda ใน โมโต ทรี ครับหลายคันได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่เข้าไปก็ดูดีขึ้นมาครับโดยเฉพาะอาเดียนเฟรนเดส อันดับที่สี่เรียวสุเอยามานากะครับห้าเป็นคอลลินไวเยอร์ หกโฮเซ่อันโตนิโอรูเอดาครับเจ็ดเป็นเดนิโฮกาโดแปดยาคอบโรสโตนเก้าก็คือซอนออดเดนครับอันดับที่สิบทัตซูกิซูซูกินะครับต่อด้วยอังเกลปิเกราสลูกาลูเนต้าโจเคลโซ เซฟานโนเนป้านะครับแล้วก็ริคาโดรอสซี่ กลุ่มที่ลดหลั่นไปมีอีบันออโตล่าฟิลิโปฟาริโอรีนะครับ ดาวิดมุนยอชมาเตโอเบอร์เตลลี่ครับ รวมไปถึงตัวของดาบิดอัลมันซา ในขณะที่ก้องไทกรบัวศรีสนามนี้ก็ถือว่าทำเวลาได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ยังตามผู้นำสองวินาทีเพราะว่า track นี้ค่อนข้างยาว วิ่งอยู่ในอันดับที่ยี่สิบเอ็ดครับ สองนาที สิบสามจุดศูนย์สอง อ่าสองนาที สิบสามจุดสองห้าเก้า สำหรับกองครับ อันดับที่ยี่สิบสองก็คือเอ็ดดี้โอเชครับลงมาขี่ wild card นิโคล่าคาราโรยี่สิบสามชาบี้ซูรุตุซ่ายี่สิบสี่ โจเอสเตบันยี่สิบห้าครับ อันดับที่ยี่สิบหกก็คือโนเดตไวเลอร์ นี่คือชมหน้าของดาวิดอลอนโซครับ นั่นก็คือบทสรุปครับของการซ้อมในวันแรกของศึก Malsysian Grand Prix นะครับเป็นผลทั้ง สาม รุ่น ทั้ง MotoGP โมโต ทู และก็ โมโต ทรี ครับ ในวันเสาร์นะครับก็จะเป็นการซ้อมในส่วนของ โมโต ทู และ โมโต ทรี เนี่ยจะเป็นการซ้อม practice ที่ สอง เพื่อหา combine นะครับคัดเลือกเอา สิบสี่ คนผ่านเข้าสู่ คิว หนึ่ง และ คิว สอง ต่อไป qualify จะมีในช่วงบ่าย ในขณะที่ MotoGP การ qualify จะมีขึ้นในช่วงสายๆของวันเสาร์นะครับ แล้วก็จะแข่งขันรอบ sprint กันในช่วงบ่าย ส่วนการแข่งขันในรอบ main Grand Prix คุณผู้ชมจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ครับ เริ่มต้นเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาตรงตามเวลาบ้านเราในรุ่น โมโต ทรี โมโต ทู เที่ยง สิบห้า นาทีนะครับ ในขณะที่ MotoGP จะแข่งขันในเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น หรือว่าบ่ายสองโมงตรงนั่นเองครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe และกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อติดตามข่าวสารไปกับพวกเรา วันนี้ผมกับวิโรจน์ พรหมหงษ์ทีมงาน Motorsport Live ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ